สวัสดีค่ะ มากินข้าวนะคะ ลาบนะคะลาบไก่ทอดนะคะ ลาบหนังไก่ทอดนะคะนี่นะคะเป็นลาบนะคะ ค่ะ มีผักนะคะ เป็นลาบไก่ทอดนะคะแบบ อร่อยอร่อยนะคะ น้องหมาหอนแล้วค่ะเพราะว่ารถขายหมูมานะคะ รถขายหมูมาน้องหมาก็จะหอนแบบนี้ทุกวันเป็นเวลานะคะ ดูไม่เชื่อนะคะเมื่อกี้ว่าจะรู้ว่า เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยผ่านไปแล้วค่ะรถหมาย รถขายหมูเขาก็จะมาปิดนะคะ จะมาปิดเครื่องเสียงตรงตรงบ้านพอถ้าผ่านตรงนี้นะคะก็จะได้ยินเสียงนะคะ หมาหอนนะคะเดี๋ยวสักพักไปปุ๊บนะคะเขาก็จะหยุดเลยนะคะ นี่ไม่ได้นะคะ มาเขาก็รู้เนาะว่าทำไมหมาหอนต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ต้องมีอะไรอย่างหนึ่งนะคะหมาเลยหอน นี่ค่ะ ช่วงแรกพาชมหมาหอน เป็นเวลาค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ที่บ้านมันจะเห่าแบบนี้นะคะเราเลี้ยงหมานะคะ หยุดก็ไม่ได้หรอกค่ะคนเลี้ยงหมารักหมานะคะเราทำคลิปอะไรนะคะบทเขาจะเห่าออกมาเราทำอยู่นะคะจะเห่าเขาก็เห่าเลยนะคะ ห้ามไม่ได้ค่ะ จะเป็นหนังหมูนะคะเอามา มาทำเป็นลาบ มากินกันนะคะ กินกับผักนะคะ ไม่เผ็ด อันนี้ลาบซื้อนะคะยี่สิบบาท เขาเรียกว่าลาบหนังไก่ กินกับถั่วพูก็อร่อยนะ กินข้าวแค่นี้แหละค่ะไม่ต้องเยอะ นี่อร่อย มีคนเสียงดังตื่นมาเสียงดังเลย ลาบมีทั้งเนื้อมีทั้งหนังหนังไก่ทอดนะคะ รวมกันหมดนะคะทำเป็นลาบ กินกับข้าวค่ะ กินผักกรอบๆค่ะ อืมอร่อย กินด้วยกันเนี่ยค่ะ กินกับข้าวค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำนะคะซื้อเขาค่ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่ก็อร่อยใช่ อร่อย หมาแล้วเขาหอนเป็นประจำค่ะเวลารถหมูมา กินผักนี่มะเขือ ลาบเขาจะใส่ข้าวคั่ว หัวหอม กระเทียม แล้วก็ เครื่องปรุงรส พริก จะใส่เป็นพริกป่น อากาศเออ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะมัน ทำให้ร่างกายแย่นะ ใส่อะไรนะคะผักชี ใบเลื่อยอ่ะ เป็นลาบ ไม่ลาบถูกหวยนะคะลาบกิน มะเขือ แต่นี่มันจะแก่ไปหน่อย ถ้าแก่แล้วเม็ดมันจะคิดเม็ดมันจะออกมันแก่ อืมผัก คัน หน้าหนาวนะคะ อาบน้ำอุ่นผิวจะแตกแล้วมันคัน ขนาดทาครีมก็ยังคัน ลาบไปคั่วแห้ง กินจนหมดแล้วนะคะเนี่ย อืม ข้าวเที่ยง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนเขา ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ไปพบกันใหม่นะคะ ว่าเราจะทานอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ